วิธีส่งข้อความไลน์ที่ไม่ให้อีกฝ่ายรู้ ทำได้จริงนะ เข้าแอปไลน์ไปเลยครับ ไปที่ตั้งค่าเลย แล้วก็เลื่อนหา ไลน์ Lab เลื่อนเปิดส่งข้อความโดยไม่ต้องแจ้งเตือน เปิดไปเลยครับ แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบส่งสิ ในแชทน่ะ เดี๋ยวจะลองส่งสติกเกอร์ก่อนนะ กดสติกเกอร์ไว้เลย แต่ตอนที่เราจะกดส่งเนี่ย ให้กดค้าง แล้วมันก็จะมีขึ้นมาว่าเราจะส่งแบบปกติหรือว่าส่งโดยที่ไม่ให้ฝ่ายรู้ อ่ะ ลองอีกทีเป็นข้อความก็ได้ เนี่ย เราพิมพ์ไปแล้วก็กดค้าง เลือกส่งโดยไม่แจ้งเตือน แค่นี้อีกฝ่ายก็ไม่รู้ มันรู้อีกที เอ้า ส่งมาให้เราตอนไหนเนี่ย แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว